ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะตัวนี้จะเป็นตัวทาทาดีเซลนะเครื่อง 2.2 common rail เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการนะคือ รถสตาร์ทไม่ติด จอดไว้นานแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวส่งมา ปลุกให้ตื่นนะ ตรวจเช็คดูเบื้องต้นว่าเป็นอะไรบ้างนะเคสนี้ มาดูอาการเบื้องต้นนะว่ารถเป็นยังไงนะครับ รถสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติดนะ โอเค เดี๋ยวลองเอาน้ำมันล่อดูนะว่าติดไหม ล่อติดนะ ว่าติดไหม ดึงไหลกลับดูเลย น้ำมันล่อติดนะ อันที่หนึ่ง ก็ไม่ถึงกับแรงมากนะ สูบ3แรง ดูสูบ4โอเคมันก็สูบ3แรงอ่ะ แต่สูบ2อันนี้พันเกลียวไว้เกลียวน่าจะเสียหรือเปล่าไม่รู้แหละ เห็นไหมนี่ก็พันเกลียวไว้เนี่ย ดูว่าแป๊บเสียหรือเปล่านะ ลองเบิ้ลดิ เบิ้ลดูเลยนะ เร่งไม่ขึ้นนะ แล้วควันออกตูด ควันดำปีเลย มีกอง หลักๆเลยต้องดูระบบน้ำมันก่อนนะ ดูระบบน้ำมันกองหน้าหลัง พัดลมต่อไว้แบบนี้ เสียงเครื่องเขกนะเหมือนปอกเป็นรอยลูกถลกนะเนี่ย ได้ยินไหม เฮ้ควันดำนะ ไป ไม่รู้ว่าปอกเป็นรอยหรือเปล่านะ หลักๆระบบน้ำมันหัวฉีด มาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะ ติดเครื่องรันไว้มันขึ้นเซ็นเซอร์ knock เซนเซอร์นะ ตัวเครื่องที่ตรวจจับตัวเสื้อเครื่อง ใต้เทอร์โบ ขึ้นตัวนั้นนะว่ามีปัญหา เนื่องจาก รถมีอาการเขกนะ หัวฉีด มีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูเช็คทีละต้นเลยเอาไปใส่ test วิ่ง test ทีละต้นนะว่าต้นหัวฉีดแต่ละต้นอาการเป็นยังไงนะเขกไหม เขาเคยทำหัวฉีดไปแล้ว เนี่ยแป๊บ
แน่นมาก
แน่นหรือหวาน
หวาน
เรียบร้อย
หวาน
เอาคล้ายๆว่า
หวาน
เกี่ยวไปเรียบร้อยนะหัวฉีด นี่เอาง่ายๆเลยสูบ3เนี่ยครับ ดูน็อตคนละตัวเลย โอ้ยังไงก็ต้องเปิดฝาป่ะยังไงก็ต้องยกเครื่อง ไม่ได้หรอกแบบเนี้ย
ได้
เอาฝาไปทำฝั่งทองเหลืองใหม่
ลงเลย
พอเลย ไอ้เรื่องหัวฉีดเดี๋ยวค่อยมาไล่เช็คอีกทีนึง ไม่จบบอกเงี้ย ตอนแรกกะว่าจะเอา มา test ทีละต้นนะ ยังไงก็ต้องเปิดยกเครื่อง เพราะว่าเกลียวเสียไปแล้วนะ ยกเครื่องลงเรียบร้อยนะ ตามนี้ เดี๋ยวจะชำแหละดู mark นะว่าตรงหรือเปล่านะ ก่อนจะรื้อนะฮะตรวจเช็คเบื้องต้นก่อน ก่อนจะผ่าชำแหละเครื่องนะลูกค้าบอกว่าเพิ่งจะทำมาแต่ว่า น่าจะทำมานานแล้วหรือเปล่านะสายพานก็เป็นของตัวดูราฟิกนะคนละรุ่นกัน
ดู
ดูลูกรอกก็บิดนะเนี่ย
รอบเลย
ลูกรอกเบี้ยวอยู่เนี่ย ลูกรอกก็บิด ก็มาดู mark นะ mark บนตรงแล้วนะเนี่ย mark บนนะเข้าล็อกแล้วเนี่ย แล้วมาดูปั๊ม ดูปั๊ม
ดูอยู่นี่ ดูลองไปดู
นี่ mark ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ดูกี่ฟันหนึ่งโอ้หางหลายฟันนะ แล้วก็มาดูเดี๋ยวจะมาดูไฟวีน ไฟวีนนะว่าตรงไหม โอ้ คนละรอบเลย หมุนไป
อ่า
ว่า
ได้ละ
ไฟวีนตรงนะฮะ มาดู
ไม่ตรงนิดเดียว
วิดนะ ยัดไม่เข้าดูปั๊ม
โรคร้ายหนักกว่าเดิมอีก
เนี่ยเหมือนเดิม mark ไม่ตรงนะใช้ไม่ได้ อันนี้เราถอดให้ดูก่อนนะว่า แบบไหนก่อนที่เราจะชำแหละดูนะ ใช้ไม่ได้ mark เคลื่อนไปเยอะเลย หาเครื่องออกมาดูแล้วนะ หลักๆเลยนะ เป็นอย่างที่คิดไว้นะลูก ถลกนะลูกสูบเป็นรอยนะ เปลี่ยนลูกสูบ1ลูกนะ1 2 3ใช้ได้เดี๋ยวใช้ลูกเดิมนะแล้วก็ปอกสูบ4สูบ4ตีปอกใหม่1หลุมแล้วก็ฝาสูบนะเอาไปเช็คใหม่นะเจียบ่าเจียวาว หัวฉีดอ่ะ ด้านล่างอ่ะลูกค้า ทางอู่อ่ะพูดง่ายเลยเขาเอาซีเมนเหล็กยัดเข้าไว้เนี่ยในพื้นข้างล่างนะมันเป็นรอยตามมดอยู่ แล้วก็เนี่ยดูเกลียวเว้ย อันนี้เกลียวน็อตยึดหัวฉีดนะดูแบบนี้เลยถอดออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะฝังทองเหลืองใหม่นะทั้งหมด4ตัว ฝังทองเหลืองใหม่อันนี้ก็ที่ว่าใส่ ตาเกลียวมาน็อตเบอร์ใหญ่นะดูหลุมเบอร์เลย ตามนี้ก็ฝาเดี๋ยวเอาไปเช็คนะเจียบ่าเจียวาวทำตัวยึด หัวน็อตยึดหัวฉีดใหม่ฝังทองเหลือง4ตัวนะเปิดฝาอันนี้มา
เอาออกไปเลยเอาออกไปเลยหมดเลย
ดูด้านข้าง ตามนี้นะ ก็เดี๋ยว เจียบ่าเจียวาวใหม่หมดเลย หัวเผาต้องไปดูให้โรงกลึงเขาอัดออกนะ ผ้าคลัตช์ ชุดผ้าคลัตช์จานกดนะ1ชุด ผ้าคลัตช์ไม่ค่อยดีแล้วอ่ะตามนี้เดี๋ยวยกไปโรงกลึงก่อนเลย เครื่องมาเรียบร้อยนะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเตรียมประกอบก็คือจะมีตีปอกนะสูบที่4นะตีปอกใหม่ ฝาสูบ ปาดฝา เจียบ่าเจียวาวแล้วก็เปลี่ยนซีลหลอดวาล์วนะทั้งหมด แล้วก็ฝังทองเหลือง ดูนะฝังทองเหลืองที่ฝาสูบ เทียวที่เสียนะครับเนี่ย ฝังทองเหลืองใหม่ ชุด ลูกสูบสูบ4นะ1ลูกผ้าคลัตช์ท่อน้ำประมาณนี้กันแล้วก็ชุดสายพานไทมิ่งปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตามนะ ปะเก็นฝาสูบ เซตนี้ฝักบงฝักบัวของเดิม ไล่ประกอบเลย เครื่องประกอบเรียบร้อยนะ ประกอบเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะใส่สายพงสายพาน ตามนี้ ชุดผ้าคลัตช์ใหม่นะครับ สายพานนะฮะนี่ของใหม่นะครับอันนี้ของแท้แล้วก็ลูกชุดลูกลงลูกรอกปั๊มนงปั๊มน้ำนะแล้วอันนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยล็อก mark ใส่ท่อยงท่อยางตามนี้เลยนะ แล้วก็ชุดผ้าคลัตช์ ผ้าคลัตช์ใหม่จานกด ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะอันนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูนะอันนี้หัวฉีดยังแค่เอาไปล้างเฉยๆนะยังไม่ได้ทำอะไร มาติดเครื่องดู เครื่องติดนะ ลากยาวหน่อยเดี๋ยวมาดูลองเบิ้ลดู เบิ้ล พ่อ ท่อหน้าแปนนะมีปัญหาเดี๋ยวต้องแก้ใหม่นะแปนมันบิดๆนะเพราะยางแท่นเครื่องก็เปลี่ยนแล้วมันทรุดเยอะมาดูไหลกลับนะ สูบสี่ โอเค สูบสองไหลแรง สูบสามไหลแรงนะสูบสามไหลแรงต่อไปสูบสอง ก็ไหลแรงนะ ต่อไปสูบหนึ่ง
มันก็มันได้
พอได้นะฮะคุยง่าย2กับ3ไหลแรงอาการสตาร์ทติดยากกันเองเดี๋ยวต้องมาไล่เก็บงานอีกทีแล้วก็ไปลองวิ่ง test ดูนะก็จะมีดูหัวฉีดกับท่อนะที่รั่ว ต้นที่2เดี๋ยวมาเปลี่ยนชุดซ่อมก่อนนะ1ต้น ใบเป็นรอยนะเนี่ย เปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ต้นที่2กับต้นที่3นะเปลี่ยน2ต้นนะ อาการ มันจะมีเสียงเขกด้วยแล้วก็ติดยาก ต้นที่สูบที่3นะเปลี่ยนชุดซ่อมดูใบเห็นไหม ใบเป็นรอย ตามนี้นะ เปลี่ยนใหม่ จะเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีด2หัว2กับ3ติดเครื่อง ติดเครื่องง่ายเลยนะนิ่งๆเลย เอาเบิ้ล โอเคมีเขกนะ หัวฉีดมีเขกอีก ไม่รู้หัวไหนนะต้องมาไล่หาดูแต่ตอนนี้รถติดง่ายแล้ว มาดู หัวฉีดสูบหนึ่งเนี้ยต้นที่1เปิดแอร์แล้วเครื่องมันสั่นนะ เป็นรอยอยู่นะ อันนี้ต้นที่1นะ เปลี่ยนชุดซ่อมมี1ต้น ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขก็คือ ยกเครื่องเสร็จนะฮะมา ดูรถมีอาการเสียงเขกที่หัวฉีดนะแก๊กแก๊กแก๊ก สูบ2กับสูบ3เราเปลี่ยนชุดซ่อมแล้วนะครับ สตาร์ทติดง่ายกว่าเดิมแต่มีเสียงเขกแล้วรถวิ่งอืดอืดนะฮะไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้นนะ ไมล์วัดความเร็วไม่ขึ้น สักพักนะฮะก็จะมีไฟ check engine เด้ง ไฟ check engine เด้งนะ เด้งค้างไว้เลย อันนี้ก็มาลอง test ดูนะเปลี่ยนเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะมาดูว่าไมล์ขึ้นไหม โอเค ไมล์ขึ้นเรียบร้อยนะ หลังจากเปลี่ยนเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมาลองวิ่ง test กันดูอีกรอบนะฮะ ได้ยินเสียงเขกไหม มันเขกแปลกๆนะ แล้วก็ ไฟที่โชว์ก็หายละ แต่มันมีเสียงเขกกากๆครับ ไม่ แน่ก็เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนกรองลูกหน้าลูกหลังนะหนึ่งระบบน้ำมันเราต้องไล่ใหม่เสร็จปุ๊บนะแล้วก็ค่อยมาหาดูว่าหัวฉีดมีปัญหา คือที่ต้นหัวฉีดนะมีปัญหาหรือว่าเป็นที่กล่อง ECU นะ มาเปลี่ยนกล่อง ECU แล้วเดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดูนะว่าอาการเขกมันเป็นที่กล่องไหมอะ หลักๆเหมือนอาการกล่องเสียเลยนะ ชุดรีเลย์เขาตัดออกมาแล้วเนี่ยเหมือนก็ต่อชุดสายไฟมากล่องน่าจะมีปัญหาแน่เลยทำให้ฉีดน้ำมันมีเสียงเขก มาหลังจากเปลี่ยนกล่อง ECU มาทดสอบวิ่งนะ เสียงเขกไม่มีแล้วนะ อาการหัวฉีดเขกแก๊กๆไม่มีแล้ว ที่ปัดน้ำฝนก็ไม่ทำงานนะ ที่ปัดน้ำฝน พอดีฝนตกพอดี สรุปเป็นที่กล่อง ECU นะกล่อง ECU เสียด้วยอีกหนึ่งใบนะครับ พอเรารู้อาการว่าหัวฉีดกล่อง ECU เสียนะ เดี๋ยวเราก็มาไล่ทำระบบไฟก่อนนะ ไล่ระบบไฟคืนเดิม ตัดต่อระบบพัดลมนะไว้ตัดออกคืนเดิม อันนี้สายไฟกาวลูกค้าต่อค่อมลงไป แถวเครื่องนะอันนี้ก็ตัดออกแล้วก็ใส่สายเดิมนะ ระบบพัดลมต่อคืนเดิมนะเนี่ย ทำไล่ทำคืนเดิม ก็จะมีเรื่อง จะรื้อดูนะเปิดระบบแอร์นะว่าต่ออะไรมาไหมนะยกคอนโซลออกทั้งอัน เบื้องต้นก็คือประมาณนี้เพราะว่าไปลองแล้วอันนี้ไปลองจากที่เราไปลองวิ่ง test นะ ตอนนี้กล่องตัวนี้ ช็อตด้วยไปอีกใบละ เลยต้องมานั่งไล่หา ข้างในคอนโซลนะ ตอนแรก เราทำความไล่ตัดต่อข้างนอกละเรียบร้อยนะแต่ข้างในยังไม่ได้ดู อันนี้ข้างในเดี๋ยวไล่ดูข้างในนะว่ามีอะไรต่อไหมข้างในไหมนะแล้วก็ทำคืนเดิม สายไฟนะรื้อออกมาตัดออกอะ ต่อเข้ากับพัดลม blower แอร์นะสายไฟเส้นนี้ ตัดทิ้งออกไปแล้วนะ หรือออกมาดูประมาณนี้ หลักๆแล้วก็โอเคก็เดี๋ยวจะไล่ประกอบคืนเดิม ก็ตามนี้นะ ขั้นตอนต่อไปนะหลังจากเปลี่ยนกล่อง ECU เดี๋ยวเราจะมาดูนะอันนี้กล่องที่ใส่นะ กล่องที่ใส่นะอันนี้กล่องลูกค้า เลขตัวถังนะดูอันนี้ตอนนี้เป็นเลขนี้อยู่นะ197นะเป็นรหัสของ4ประตู ตัวนี้เดี๋ยวอันนี้เลขของลูกค้านะ3418นะมาดู เลข4 3418นะ3418เดี๋ยวเราจะมาทำการลงทะเบียนหัวฉีดนะ แล้วลงทะเบียนกล่อง ECU ใหม่แล้วก็ ลงทะเบียนหัวฉีดปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะ อันนี้ก็ ลงทะเบียนใหม่นะ MM เห็นเลย 464012 BZR BZR นะ ก็03418นะ03418นะเลขนี้นะ03418ลงทะเบียน ร้อย มาดูนะ เป็น03418แล้วนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราลงทะเบียนหัวฉีดแล้วก็ปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ สตาร์ทเครื่องรันเครื่องให้ร้อนก่อนนะ อุณหภูมิได้ที่นะฮะมาตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำการปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเคอุณหภูมิได้ที่ป้าย ต้นที่หนึ่งนะ ต่อไปต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นที่สี่นะ โอเคเครื่องนิ่งเรียบร้อยนะ ติดเครื่องรันอุณหภูมิได้ที่แล้วนะความร้อน อยู่ประมาณ95องศานะดู95 96องศาพัดลมทำงานปกติรอบต่ำนะ อันนี้กล่องใบที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับดูแล้วก็มาดูที่หน้าปัดนะ ตัวทาทาดีเซลดูที่หน้าปัด หน้าปัดจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะ หน้าปัดจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง พัดลมตัวทาทาดีเซลจะทำงานประมาณ30วินาทีหรือ1นาทีนะแล้วก็จะดับ อันนี้ตอนที่ถ่ายคลิปก็คือเพิ่งทำเลยเดี๋ยวดูนะว่าจะดับตอนไหนนะครับ อันนี้ประมาณกับ1นาที1นาทีนะนี่ดับ โอเคพัดลมลูกค้าทำเป็นฝามีเนียมหมดแล้วนะ อันนี้ก็เรียบร้อยความร้อนถือว่าผ่านนะครับ อุณหภูมิลงมาอยู่ที่92องศา โอเคนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถ มีอาการเครื่องมีเสียงดังสตาร์ทติดยาก แล้วก็เครื่องเขกควันขาวออกเป็นลูกๆนะ อันนี้จากที่ได้ตรวจเช็คก็คือเบื้องต้นนะคันนี้ก็มี เครื่องมีปัญหานะ ตีปอกนะ สูบ4หลุมหนึ่งแล้วก็ลูกสูบ1 ลูกนะแล้วก็ฝาสูบนะ ปาดฝาเจียบ่าเจียวาล์วฝังน็อตทองเหลืองยึดหัวฉีดนะ ท่อน้ำ5เส้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ชุดซ่อมหัวฉีด1 2และ3นะ3ต้นเลยนะเคสนี้ ก็ หลักๆเลย เป็นที่กล่อง ECU นะกล่อง ECU มีปัญหาด้วยระบบไฟช็อตเข้ากล่อง เวลาวิ่งจะมีเสียงเขกนะอันนี้หลักๆเลย กล่องมีปัญหานั่นเองแล้วก็สายพาน timing ดันออกมานะเปลี่ยนชุดสายพาน timing ลูกรอกตัวตั้งตัวตามสายพานแอร์ไดชาร์จทั้งชุดนะผ้าคลัตช์ก็ลื่นเปลี่ยนผ้าคลัตช์ยางแท่นเครื่องข้างขวา knock เซนเซอร์ก็มีปัญหานะแล้วก็ไมล์ไม่ขึ้นเปลี่ยนเซนเซอร์วัดความเร็ว อันนี้ก็มีให้เก็บอีกนะก็คือจะมีที่ปัดน้ำฝนก็ไม่ทำงานมอเตอร์พังนะ อันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปวิ่งใช้ก่อนนะหลักๆเลยนะคันนี้ก็ ที่มีปัญหาหลักๆเลยนะเรื่องเครื่องกับเรื่องกล่องระบบไฟนะแล้วก็หัวฉีดเสีย ตอนนี้ระบบน้ำมันก็ยังไม่ได้นี่นะก็คือกองยังใช้ของเดิมอยู่ เนื่องจากงบมันเริ่มบานปลายนะฮะยังเลยก็เลยเอาไว้ก่อนนะฮะ พร้อมกับอันนี้ก็ ลงทะเบียนหัวฉีดปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะอันนี้ก็จบสวยๆไปเลยรอลูกค้ามาล้างรถนะฮะ มารับรถนะอันนี้ล้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ